ดูด่วนเดือดหยุดอาเซียนบุรีรัมย์ดวลยะโฮวันนี้โคตรมันแพ้ไม่ได้ไม่งั้นเหนื่อยแต่ถ้าชนะโอกาสไปซาอุสูงบอลไทยดวลมาเลเจอกี่ครั้งก็น่าดูเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรนเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรนเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มาพูดคุยก่อนเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมจากไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนของยาโฮดารูทักซิมทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียนะครับซึ่งเกมวันนี้แข่งขันเวลา สามทุ่มนะ บี จี Sport ถ่ายทอดสดซึ่งเกมนี้ผมรับหน้าที่บรรยายโอ้โหมันคือคู่หยุดอาเซียนอย่างแท้จริงนะครับนี่คือสองทีมที่มีขุมกำลังมีงบประมาณการทำทีมที่มหาศาลแล้วก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในลีกของตัวเองนะครับบุรีรัมย์เนี่ยคว้าแชมป์มาเยอะแยะมากมายในเมืองไทยเช่นเดียวกับยะโฮนะครับเจอกันก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งเนี่ยในปีฤดูกาลนี้นะครับคุณผู้ชมเสมอกันไปในบ้านของยะโฮในรอบ league stage นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเดือดมากนะครับมีใบแดงแล้วก็ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสแต่ผมเชื่อว่านัดเนี้ยมันจะแตกต่างกับนัดรอบของไอ league stage นะเพราะว่ามันมีผลต่อการเข้ารอบและมันเป็นรอบน็อกเอาท์สองนัดในบ้านเย่าเยือนโอ้โหมันการันตีความเดือดจริงๆนะครับพูดถึงทางฝั่งบุรีรัมย์กันก่อนความพร้อมคือพร้อมมากๆนะครับในเกมที่เจอกับอุทัยธานีเนี่ยก็มีการพักนักเตะตัวหลักๆไว้หลายคนจะยังคงไม่มีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันพี่อุ้มเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเล่นและที่สำคัญนัดนี้ยังติดโทษแบนเพราะฉะนั้นพี่อุ้มเนี่ยถ้าเกิดหายจะกลับมาได้และลงสนามได้คือนัดไปเยือนยะโฮนะครับจะพ้นโทษแบนพอดีแต่ไม่รู้ร่างกายเป็นยังไงแต่ตัวผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมเชื่อว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอ่ะจะใช้เหมือนนัดเจออุนซานแล้วก็กวางจูประตูในเกมนี้เป็นนิวเอเทริตนะครับยืนเกมรับเนี่ย น่าจะใช้เป็นโกมยองซอก คิมมินฮยอก แล้วก็เคอร์ติสกูด ตรงกลางเนี่ยดูเกาคู่เขาสิทธิ์ ซ้ายคริสพิม ขวาเนี่ยดีออนคู แนวรุกจะมีศุภณัฏฐ์เหมือนตาขยับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างใน คู่กองหน้าเป็นบิสโซลี่คู่กับโบอาเกีย นี่คือที่ชุดที่ออสมาลอสใช้งานประจำในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทนะครับ มีนักเตะไทยแท้คนเดียวคือศุภณัฏฐ์ นอกนั้นก็จะเป็นนักเตะต่างชาติ แล้วก็มีลูกครึ่งอีกหนึ่งคน ผมว่าชุดนี้โอเค เล่นเข้ากันโดยเฉพาะสามแนวรุกตัวข้างบนเนี่ย ศุภณัฏฐ์ พอขยับมาเล่นข้างในเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น และเปิดพื้นที่ให้โบอาเกียกับบิโซลี่เนี่ยได้ทำเกมรุกแบบจัดเต็ม คริสพิมไปยืนซ้ายเพื่อสร้างสมดุลสร้างความ smooth ครองบอลได้เล่นร่วมกันได้ริออนคูขวามาตรฐานอยู่แล้ว จริงๆตรงกลางเนี่ยถ้ามีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยจะดีเลย และขยับดูเกาไปยืนเป็นเซนเตอร์ ตัวกลางดีกว่า แต่เมื่อไม่มีก็ต้องแก้ไขปัญหา ไปแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่ลงตัวสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ เป็นชุดที่แข็งแกร่ง อ่ะและเล่นในบ้านด้วย แฟนบอลน่าจะเข้ากันมาเต็มความจุนะครับ ทางฝั่งออสมาลอสเวียล่ากันหน่อย เปิดใจถึงเกมนี้เขาบอกว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี แตกต่างจากรอบ league stage แน่นอน การที่บุรีรัมย์เล่นในบ้านก่อน ต้องชนะ ต้องเก็บ ผลการแข่งขันที่ดี เขาบอกว่าแน่นอน โอ้โหเป็นรายการสำคัญ รวมถึงบุรีรัมย์แข่งรายการนี้ต้องแบกศักดิ์ศรีไม่ใช่แค่บุรีรัมย์แต่เป็นการแบกศักดิ์ศรีและความหวังของวงการฟุตบอลไทย เพื่อสู้กับวงการฟุตบอลมาเลเซีย และคิดว่าเกมนี้กับเกมแรกที่บุกไปเยือนมาแล้วในรอบ league stage จะแตกต่างกันมาก และเขาก็บอกว่า นัดนี้เนี่ย ต้องความได้เปรียบ ถึงแม้ยะโฮจะเสริมตัวผู้เล่นมาแต่บุรีรัมย์ก็มีนักเตะคุณภาพเต็มทีม เขาบอกว่าถ้าเกิดทีมไหนได้ไปซาอุดิอาระเบีย จะตอบได้ชัดเจนว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน นี่อันนี้โค้ชอย่างออสมาลอสบอกเลยนะครับ ส่วนดูกาวก็บอกว่าทุกคนก็พร้อม เชื่อว่าจะเป็นเกมที่แตกต่างจากครั้งแรกที่เจอกัน แต่นัดเนี้ยบุรีรัมย์จะต้องกุมความได้เปรียบต้องชนะให้ได้ พร้อมวิ่งพร้อมลุย อันนี้ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มก่อนนี้นี่ลุงเนเนี่ยก็เคยออกมาพูดนะครับว่ายะโฮเจอกันอีกครั้งเสร็จแน่ ขณะที่ออสมาลอสก็ปลุกใจ คือพูดง่ายๆว่าบุรีรัมย์ก็มั่นใจว่าจะจัดการกับยะโฮได้อ่านี่ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ขณะที่ทางฝั่งยะโฮกันหน่อย ยะโฮเนี่ยมาถึงเมืองไทยได้สักพักแล้ว แล้วก็ได้ลงฝึกซ้อมนะครับ ยะโฮ เรียกได้ว่าพวกเขาโฟกัสฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ได้เต็มที่เลยหลังจากในลีกเนี่ยคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยะโฮเนี่ยผลงานในรอบ league stage เนี่ยยอดเยี่ยมนะครับ และจบอันดับสามด้วยกัน เป็นปีที่ยะโฮเล่นฟุตบอลเอเชียได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวหลักๆจัดเต็มคืออาลิฟไอมาน แม้ตัวต่างชาติยะโฮจะคุณภาพแค่ไหน แต่อาลิฟไอมานคือคนที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดนะครับ ให้กับทีมยะโฮในเวที เอ เอฟ ซี Champions League Elite ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ ต้องระวังอาลิฟไอมาน รวมถึงเบิร์กซัน อันนี้ก็เป็นนักเตะที่ อันตรายนะครับ ยังคงเป็นศูนย์หน้าบราซิลที่ในกรอบเขตโทษเนี่ยเฉียบคม แล้วก็มีหลายคนเนี่ยมูนิส อันนี้ก็น่าสนใจ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสเปนซะเยอะสำหรับยะโฮ แล้วก็ นักเตะที่ยะโฮเสริมเข้ามาใหม่เนี่ย เสริมเข้ามา ห้าถึงหก คนด้วยกัน เกมนี้มีโอกาสได้เห็นซามูกาสติเยโคนะครับ ปีกสเปน อดีตเอซีมิลาน บาเลนเซีย ซาสุโอโล มีโอกาสได้ออกสตาร์ทด้วย เพราะเขาบอกว่าปรับตัวเข้ากับแท็กติกได้ดีแล้ว อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือโจนาธานวิเอล่านะครับ อายุ สามสิบห้า ปี เล่นในลาลิก้ามา แปด ฤดูกาล ทั้งบาเลนเซียลาสปาลมาส และเคยไปเล่นไชนีสซูเปอร์ลีกมาแล้ว จุดเด่นคือสร้างสรรค์เกมได้ดี เท้าขวาเนี่ยอันตรายนี่คือบุรีรัมย์ต้องระวัง แล้วก็มีโรเก้เมซ่าอายุ สามสิบห้า ปี เล่นในลีกสเปนถึง เจ็ด ฤดูกาลด้วยกันนะครับ ก็ สามารถเป็นขุมกำลังได้ บวกกับอิกนาซิโออินซากับอีเกอุนดาบาเรนาส่วนใหญ่เป็นสเปนหมดเลยอ่ะ แล้วก็จะมีอัลอัลเซโมอันนี้บราซิลนะที่ดึงใหม่ สามสิบห้า ปีเหมือนกัน เคยเล่นเซเรียบราซิล และเคยเล่นลีกอิตาลีกับเจโนและปาเลโม เคยเล่นกับอัลนาเซอร์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกองกลางพึ่งงานของ ของยาโฮ อาบาโรกอนซาเลส เซนเตอร์แบ็กชาวสเปนวัย สามสิบห้า ปีเล่นลีกสเปนมา สามร้อย นัด แต่สิ่งที่สำคัญถ้าใครสังเกต นักเตะยะโฮส่วนใหญ่ชื่อชั้นดีก็จริง แต่อายุเยอะเว้ย สามสิบสี่ สามสิบห้า คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้มันเป็นวัดกันด้วยคุณภาพ เรื่องของความเก๋าอาจต้องยกให้ยะโฮนะครับ เพราะตัวผู้เล่นเขาเก๋า แต่พูดถึงความสดความเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมยกให้บุรีรัมย์นะ บุรีรัมย์ดูจะสดกว่า แต่เจอกันในสนามเนี่ยบอกเลยใส่กันแบบจัดเต็มแพ้ไม่ได้นะสำหรับบุรีรัมย์คือฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite เนี่ย บุรีรัมย์เล่นในบ้านก่อนเนี่ย มันต้องกุมความได้เปรียบด้วยการเก็บชัยชนะ คือผมว่าถ้าบุรีรัมย์ชนะเกมนี้ได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบสูง ซึ่งผมว่ายะโฮมาเนี่ยเน้นผลแน่นอนนะครับเน้นผลเสมอไว้ก่อน แล้วเขาได้เล่นในบ้านในที่สองไม่ได้เปรียบไงคือถ้าต่อเวลาก็เล่นในบ้านตัวเองและอย่างยะโฮเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยน่ากลัว เพราะเกมนี้บุรีรัมย์ถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบไปที่ซาอุต้องกุมความได้เปรียบด้วยการชนะ ถ้าเสมอหรือแพ้ไม่ดีครับเพราะนัดที่สองมันเล่นยากก็ดูการผมว่าเสียงเชียร์ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมเนี่ยจะเป็นกำลังใจ ให้กับทั้งสองทีมให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับส่วนยะโฮเนี่ยพวกเขาก็รอกลับไปเล่นในบ้าน ผมว่าเกมนี้อัดฉีดกันกระจาย อ่ะรอดูนะครับสามทุ่มวันนี้เดือดแน่นอนแต่ผมคิดว่าบุรีรัมย์ได้เปรียบมากกว่ามีโอกาสเฉือนได้หรือเต็มที่เสมอ มีโอกาสชนะได้เหมือนกันแล้วก็ออกเสมอแต่ผมคิดว่าจะแพ้คาบ้านเกมแรกผมยังมองว่ายากอยู่เพราะว่ามาตรฐานบุรีรัมย์ในบ้านยังคงแข็งแกร่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นเกมคู่หยุดอาเซียนรอดูกันนะครับวันนี้สามทุ่มทาง บี จี Sport ถ่ายทอดสดเดือดแน่นอนนะครับจากนั้นไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ที่กำลังเตรียมความพร้อมในการไปลุยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบเมษายน ซึ่งรายการนี้มีโควต้าแปดทีมไปลุยบอลโลกนะครับ ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อสามสิบนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่น ยู สิบเจ็ด ใครรอหลุดนะครับดูเหมือนว่าน้องจะยังปรับตัวเข้ากับทีมไม่ได้ครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่ามีโควต้าไปบอลโลกเป็นเดิมพัน ไม่มีเวลาให้น้องปรับตัวเซอร์เด็กก็เลยไม่ได้สนใจ ใส่ชื่อใครรอไปก็รอครั้งหน้าแล้วกันส่วนอีกหนึ่งคนคือไปได้คือซินวาแม็กเซสคนนี้คือของคือโหดอะเล่นได้นะครับก็ไปเอาไปดูรายชื่อคนอื่นๆกันหน่อยประตูเนี่ยมีสี่คนด้วยกันนะครับสุปกรณ์ภูลผลจากหนองบัวปฏิกรแปลงไทยสงจากอัสสัม ภูมิพีจากคาชิมะกักคุเอ็นนี่เป็นโรงเรียนในญี่ปุ่นแล้วก็มีณัฐกรอาสวะพิโชตจากบุรีรัมย์ กองหลังมีสุภวิทย์จากอัสสัมทนภูรินัทจากอัสสัมทนนะครับ ชัชวัฒน์จากบุรีรัมย์คณพจน์จาก พี ที ที Academy วัฒนยูจากชลบุรีภูริพันธ์จากเมืองทอง ธันวิสิทธิ์จากอัสสัมชัญศรีราชาและก็วิรเทพจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับตรงกลางมีดานุพลบุปผาจากอัสสัมชัญธน สรกิจแก้วศรีจากบุรีรัมย์ พานุพงษ์วันอ่อนจากกรุงเทพคริสเตียน เช่นเดียวกับพานุพงษ์พบสะใหญ่ ชัยวัฒน์เงินมากิติพรมชีพันคุณจากกรุงเทพคริสเตียน และก็ทัศดาพรพึ่งกุศลจากวัดสุทธิ ขณะที่กองหน้ามีพนุวัฒน์เจยาคมจากบุรีรัมย์ ปรเมศละอองดีจากกรุงเทพคริสเตียน จอมพลจากกรุงเทพ ณัฐกิจจากการท่าเรือ ทิตินัยจงเกษรจาก พี ที ที Academy ศิวกรพรสันจากนครราชสีมา พิรดาพิรดาลาดสวัสดิ์จากอัสสัมชัญ ชินชินพงษ์บุญมากจากสวนกุหลาบ ภูทเนศสมจิตจากท่าเรือธีรเทพรัฐาพรจากรัฐาพลนะครับจากสวนกุหลาบ แล้วก็ซินวาแม็กเซสจากแมนยู ก็เดี๋ยวเขาจะเก็บตัวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม และจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิด สาม นัดก่อนไปเก็บตัวที่กาตาร์ซึ่งตอนนั้นซินวาแม็กเซสจะมาสมทบก็รอดูนะ เป็นชุดแห่งความหวังรอติดตามกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ